แต่จะอัปเดตเรื่องความสัมพันธ์สถานะขึ้นในมา step ไหนแล้ว
แฟนหรือยัง
จาก เขาเริ่มจีบเริ่มอะไรมาเฟิร์น
จะให้เขาจีบไปเรื่อยๆตลอด
อ่า
ผมขอนะ
ยังต้องให้เขาจีบตลอดไปไหมหรือยังไงหรือว่าไม่ต้องจีบแล้วพอละ
ผมอาสานะผมอาสา
เออ
ผมอาสา
ผู้ใหญ่ตกลง
ขอจีบเขาเรื่อยๆเองผมเป็นคนอาสาเพราะรู้สึกว่า
ผู้จัดการถามว่าเป็นแฟนกันยัง
เออผู้จัดการมาเองละ
เออ
คือเอาจริงๆผมรู้สึกว่าการที่มีความรู้สึกดีๆให้มันก็เหมือนการเติมน้ำมันรถอะเนาะ ทุกวันเราใช้พลังงานแต่ว่ากลับมาหรือว่ามีคนนี้อยู่ข้างๆก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีของเราแล้วก็ผมก็อยากเป็นพลังงานที่ดีให้เขาเรื่อยๆก็ผมว่ามันก็น่ารักมากอยู่แล้วความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจากเพื่อนแล้วก็พัฒนามาถึงจุดนี้อย่างเงี้ย
อืม เรียกว่าแฟนก็ไม่ติดอะเนาะ
นั่นแหละครับ ครับผม
เออ
ตอบเป็นแฟนแล้ว
ทางเราแล้วแหละทางเราแล้วแหละมันต้องคำ
ต่อหน้าสื่อเรา
มันจากเราแล้วมันจากเราแล้วตอนเนี้ย
คำตอบเรามันจะต้องแบบคำตอบเรามีแค่สอง
คำตอบ
choice ค่ะ yes or no ค่ะคุณเฟิร์น
ถ้าเรียกแฟนเออเรียกแฟนติดไหม
พูดได้เลย ค่ะ
มันแน่นอนว่ะ มันต้องอย่างนี้
อืม
มันแน่นอน เนาะแต่ว่าการพูดคุยกันของนายผู้หญิงก็เลยบอก ติดไฟอยู่แล้วเพราะทำมาจากใจ
ยากไม่ยากบอกระดับนี้แล้ว
เพราะทำมาจากใจใช่ไหมไม่ได้จากบท
จากบทนะ
แต่ inner
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
ทางนี้
ยืนยิ้มทำไมอ่ะ
ทางนี้มีทั้งจากบทแล้วก็จากใจครับผม
อ่า
อ่า
inner คือได้มาก
inner ไหม
ฮะ
มัน improvise กันมาเองเลยไหมคะระหว่างถ่ายแบบมันแบบมัน real เหลือเกินอะไรเงี้ย
ก็มีเล่นกวนๆกันเขาก็ให้ improvise ตามภาษาที่เราเล่นแบบกวนเราสองคนก็ชอบกวนกันอยู่แล้วตลอดเงี้ย
แต่มัน relate กับความรู้สึกเยอะไหมนาย
relate กับความรู้สึกไหมเหรอครับ
มันอย่างบท
มันก็เหมือนเวลาเราทำงานเราอยู่ด้วยกันเราก็สนุกแล้วก็เต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็สนุกสนานนะเวลากินเวลาทำงานอะไรก็สนุกดีครับ
เพราะอย่างเมื่อกี้คนดูรู้สึกว่าเหมือนเล่นมาจากใจกันทั้งคู่เลย บทมันดูแบบสั้นๆแล้วก็มองไป
อืม
<laughs> ก็อาจจะด้วยเรื่องเขาก็น่ารักด้วย
ใช่ตามบทเขาน่ารักแล้วก็มันปะติดปะต่อทั้ง5 episode เลยก็ดีครับแล้วก็สอดคล้องกับ True และ dtac Better Together ครับผม
เรื่องมันมาจาก inspire พวกเราไหมคะ based on true story ชีวิตจริงไหมคะ แบบการเล่นกันจังหวะการคุยกันอะไรเงี้ย
หรือว่าซีนไหนที่รู้สึกว่าเป็นตัวเอง
อืม จริง
หนูว่าคุยโทรศัพท์
คุยด้วย
เป็นถ่าย
ๆเสียงไงนะเสียงไงนะ
ก็ไปดูเอาเนี่ย EP แรก
อ๋ออ๋อ
เป็นซีนแบบนั้นเลยแบบเก๊กๆกันเนาะเราอะเนาะ
อืม
เก๊กเหรอ
เออ
บ้านะ
เออ บ้าเหรอบ้าเลยเหรอบ้าเลยเหรอ
อ่ะ
คือจริงๆผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะความรู้สึกที่เรามีให้ดีๆกันทุกวันเนี่ยแล้วก็ผมก็มั่นใจในตัวเขาเขาก็มั่นใจในความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ทุกวันมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักมากเลยจริงๆผมรู้สึกว่าการที่เราชอบใครสักคนหนึ่งแค่เขาหวังดีกับเราคิดดีกับเราเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆซึ่งคนนี้เขามีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งเวลาที่เสียใจเป็น support เป็น backup นี่คือไม่มีคำบรรยายอะไรอีกแล้วนี่คือ partner ที่ดีมากครับ
วันนี้เฟิร์นเขินได้ยินจากหูเลยไม่ต้องฝากข่าวเราแล้ว
อ่า เออ
เออไม่ได้ผ่าน
เขาพูดมาอย่างเงี้ยเราเขินไหม
เขาก็พูดให้ฟังอยู่ตลอด
อันนี้บอกกล่าวหรือว่าอวดฮะ
บอกเฉยๆบอกเฉย
อ๋อ
ครับผม
อ่ะเป็นไงเขาฝากมาถามวันนี้เขาอยากเมื่อไหร่จะมีแฟนอะไรเงี้ยเรามีคำตอบหรือยัง
เขายังไม่ได้ถามเลยนะเมื่อกี้ที่เขาพูดยาวเลย
ก็คือน้องนาย
อ่ะพี่ถาม
ถ้าถามเลย
ยังไม่เคยถามตรงๆใช่ไหมหรือว่ายังไงลูก
คือจริงๆจริงๆเราก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่เราอาจจะดูวิธีการปฏิบัติที่เราทำด้วยกันทั้งคู่ทำในทุกวันทำอย่างสม่ำเสมอซึ่ง เราก็พยายามทำให้มันสม่ำเสมอทุกวันไม่ว่าจะมีเวลาบ้างหรือไม่มีเวลาบ้างก็ตามแล้วผมก็รู้สึกว่า เป็นแบบนี้ความสัมพันธ์มันก็พัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเลยครับผม
เออเราพร้อมหรือยังคะ
ขอแต่งงานเหรอ
ไม่รู้สคริปต์เข้ามาอย่างนี้
จากไหน
ไม่พร้อมหรือยังที่แบบเดินต่อหน้าไปเรื่อยๆกับน้องนาย
คำถามมันต้องขยายบ้าง
อยู่แล้วค่ะเพราะว่าชีวิตมันดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
ขาดเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ
มีใคร
ใช่ขาดทูกับดีแท็กไม่ได้เลย
นี่อะไร
เมื่อกี้น้องนายพูดว่าอะไรนะลูก
ก็มีใครเขาตอบแล้วทูกับดีแท็ไง
อ้าวแล้วไม่มีนายเหรอในชีวิต
มีไหมคะ
มีไหมล่ะ
เอ้ย
เขาถามเธอค่ะ
อ่ะถามฉันเหรอ
มีน้องนายไหม
มี
ขาดเขาได้ไหมคะ
เขาไม่ไปไหนหรอก
อุ้ย มันอีกแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวโดนแซว
อะไรขยี้ต่อค่ะพี่นักข่าวค่ะ
โอ้รวมทีมด้วยเหรอ
รวมทีม
อย่าแรงมากอย่าแรงมากอย่าแรงมาก
มาวันนี้
ถามมา
เออ
พร้อม เป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่เวลานายพูด จากใจของเราเลย
ก็คือก็เราก็จะค่อนข้างขอบคุณในสิ่งที่เขาเป็นคนสื่อสารตรงๆอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เขาทำเขาก็ทำอยู่แล้วแล้วเขาก็คำพูดเขาก็มีคำพูดน่ารักน่ารักให้เราอยู่แบบเราก็คุยกันทุกวันนะเนาะก็พูดแสดงออกแล้วก็พูดชัดเจนหมดทุกอย่าง
ใช่
โมเมนต์หวานคำพูดคำจาน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ต่างคนต่าง
มัน
เปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็มีเปลี่ยนเขาก็จะมีมุมที่น่ารักน่ารักอยู่มากๆเลยซึ่งผมก็ดีใจที่ผมได้ยินคนเดียวนะครับ
แล้วคนบอกว่าเอ๊ะจากแบบ ผู้หญิงตกกระตากอะไรเงี้ยนายสามารถเปลี่ยนให้เพื่อนเป็นผู้หญิง soft
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนนี่คือตัวตนเขาอยู่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยน
เราแค่สามารถขุดตัวตนจริงๆเขาออกมาได้
ไอแบบทำเค้กนี่คือตัวตนเหรอ
อายเหมือนกันเนอะ
เออ
อะไรนะ
ทำเค้กนี่เป็นตัวตนไหมทำเค้กอะ
จะบอก ชอบไหม
ทำเค้กบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ตัวตนเลยค่ะ
สนุกไหม
แต่ว่าอยากทำเพราะรู้ว่าเขาชอบกิน
สรุปว่าทำเค้กทำหมูยอหรือว่าทำอะไร
ตอนแรกก็หมูยอเป็นหมูยออันแรกเป็นหมูยอแผ่นใหญ่อันที่สองเป็นหมูยอแผ่นเล็กกว่าจะมาเป็นเค้กก็ใช้เวลาเยอะอยู่
จริงๆ2ปีที่แล้วเคยทำแต่ไม่ได้ส่งมาเพราะว่าครัวทำแล้วครัวพังใช่ไหม แต่ปีนี้ได้ปีนี้ได้กินแล้วเขาทำอร่อยมากจริงๆนะ
ไม่
จดจำทุกอย่างในอดีตได้หมดเลย
จำก็มีอะไรก็คุยกันตลอดอย่างเงี้ย
น้องนายกล้ากินเหรอคะ
อร่อยมากอร่อยมากจริงๆเขารู้
รีวิว
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
พูดดีๆนะ
คือเขารู้ว่าผมเป็นคนชอบแครอทเค้ก
มันมีมันติดหน้า
โอเคโอเคไม่มีอะไรโอเคต่อต่อ
ใช่
อันนายต่อลูก
นั่นแหละครับเขารู้ว่าผมชอบกินแครอทเค้กแล้วก็ตั้งใจทำให้แล้วก็เป็นแบบที่ผมชอบคือใส่ถั่วพีแคนใส่อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็น่ารักมากเลย
ก็คือ
ใช่
เรียกว่ารู้ใจทุกอย่าง
ใช่ซึ่งเอาจริงๆแบบ ตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าแบบ
ไม่กล้ากิน
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกแบบ appreciate กับสิ่งที่เขาทำมากใช้เวลา 7 ชั่วโมงในการทำ
ใช่ค่ะเพราะทำแล้วเสีย
ให้เราหมดไปทั้งสวน
ก็ขูดใหม่หลายลูกอยู่ค่ะเพราะลูกแรกๆเสีย
เราเก็บ detail มาไงว่าน้องนายเขาชอบอะไรหรือว่าถามคอยถามเขามาตลอด
ถามเพราะว่าแบบเราไปปกติจะเราทานข้าวด้วยกันเขาก็จะสั่งของหวานซึ่งเป็นเค้กแครอทแล้วเป็นเค้กที่เราไม่ชอบกินแต่เราก็จะแบบอ๋อมองว่าข้างในใส่อะไรเวลานายชอบกินข้างในใส่อะไรก็ทำเป็นหลอกถามมันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทำมา
แล้วก็ถาม
แล้วไปหาสูตรจากที่ไหนมา
YouTube ค่ะเอามาปนๆกัน
ก็เป็นสูตรของเฟิร์น
เดามั่งอะไรมั่งเสียบ้างถูกบ้าง
แล้วทำไมต้องไปเป็น pre-birthday คะเพราะอะไร
วันที่5นี่ทำงาน
วันทำงานผมถ่ายโฆษณาอยู่ครับ แล้วก็พาทีมของผมกับคุณแม่ไปกินข้าวด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็ทำงานเย็นวันนั้น นี่ก็น่ารักก็หาเวลาให้กันและกันตลอด
ชมตลอดเลย
ใช่
เออนักข่าวเบ้ปากนะคะ insert ได้เลย
ของขวัญต้องมี
<laughs> มีครับมีครับ ซึ่งผมแบบประทับใจมากๆเลยนะ คือมันรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่แบบเลือกให้ถูกใจยากแต่คือเลือกแล้วเป็นอะไรที่เราชอบทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย
แต่ว่าให้หลายชิ้นนะคะน้องนาย
ให้ก็มีเค้กแล้วก็มีกล่องใหญ่อันหนึ่งใช่
กล่องของเปล่า
ไม่ใช่กล่องเปล่า
ใจมากก็อยากไปใส่ของ
เป็นกีตาร์เขาซื้อกีตาร์ให้ใช่ใช่
เงียบใส่ใจทุกรายละเอียดนะเรา
ทำไมเราเป็นคนเก็บรายละเอียดเยอะได้เยอะ
รายละเอียดเยอะมากข้างหลังก็น่ารักมากนะข้างหลังกีตาร์
เขียน
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปบอกเขา
เขียนอะไรเขาเขียนอะไรรู้ไหม
ไม่บอก เขาเก็บไว้ดูกันดิ
นายอย่ากลัวพี่อยู่ข้างในพูดมาเลย
เขาก็สลักชื่อมาสลักชื่อให้สลักชื่อ
จะได้เป็นแบบว่ามีชิ้นเดียวในโลก
ใช่เป็นความทรงจำที่ดี อะไรนะ วันที่ 27 ครับบอกเลยรอดูครับคอนเสิร์ตพี่แจ้ครับผมเอาขึ้นแน่นอน
คอนเสิร์ตพี่แจ้จะใช้กีตาร์ตัวนั้นเลยขึ้น
ใช่ใช่ใช่
งานใหญ่งานใหญ่แล้ว
เก่งเก่งกีตาร์แล้ว
อ่ะเฟิร์นทำไมถึงซื้อกีตาร์ให้น้องนายเขาเห็นเขาเล่นทุกวัน
เขาเป็นคนเล่นกีตาร์เก่ง
โอ้ยไม่เก่งไม่เก่งนี่ก็เล่นเปียโนเก่ง
พอแล้วก็นั่นแหละก็คิดว่าแบบเรารู้สึกเราอยากให้แต่ก็คิดไว้แล้วแหละว่าเขาอาจจะไม่ชอบเพราะมันดูเลือกยากมากเลยอะไอ้ที่เราจดชื่อยี่ห้อที่เขาชอบไป
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อย่าให้พูดออกมาเดี๋ยวผิด เผื่อผิดอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องสีไหนแบบไหนคอกีตาร์เป็นอะไรคือทุกอย่างมันเป็นแบบศูนย์หนูก็เที่ยวถามคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย
ใช่แต่ก็ชอบดันเป็นสเปคที่แบบเราชอบทุกอย่างเลย
หมายถึงกีตาร์
สเปคเออ
ตอบไปว่า
มาถึงแล้วเนี่ยนายต้องตอบแล้วนายตอบเร็ว
ชงเอง
พี่รออยู่ นายตอบเร็ว
กีตาร์ก็สเปคแต่คนให้สเปคกว่า
พอก่อน
นายไม่กลัว
คันหูเหรอคันหูเหรอ
อ่ะแล้วมีคำอวยพรอะไรให้กันไหมคะปีนี้เพราะถือว่าเป็นปีแรก ที่แบบว่า
เรื่องอวยพรก็ปกติเนาะ Happy Birthday นี่ก็ Happy Birthday กันทุกปีอยู่แล้ว
มันก็ต้องมีหวานๆอยู่แล้วแหละ
มันต่างจากเมื่อก่อนที่พี่เดย์เป็นเพื่อนตอนนี้เป็นเพื่อนเดิมเกินเพื่อน
เขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้เราซะดิบดี ซึ่งน่ารักมากๆ แล้วก็ทุ่มเทก็เห็นความใส่ใจของเขามากๆเลย เป็นคนที่ใส่ใจคนมากๆเลยครับ
แต่ว่าไอ้คำเนี้ยเขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับพี่นะเขาคุยกับหนูเขาบอกตลอดว่าแบบอยากจีบไปทุกวันอยากทำให้ทุกวันของใบมีความสุข พูดจริง ๆ เลยก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากขัดเขาเลยอยากจีบก็จีบอะไรอย่างเงี้ย
เราก็
ได้ดูมีอะไรด้วยทุกวัน
ใช่
ปากสั่นแล้วพี่นายปากสั่น
อย่า insert นะคะเวลาเขินจะแบบ
พยายามเก็บอาการอยู่
เวลาเขิน
เธอซูมชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่มุมข้างนะ
เออนะ
เอ้ยหนีมาอยู่ฝั่งนี้หนีมาอยู่ฝั่งนี้
ไม่อยู่ฝั่งนู้นหนักกว่านะฝั่งนู้นหนักกว่านะ
ให้ไปเจอบ้าง
ไม่กลัวจะไปนี่ค่ะ
โอ้ยนักข่าวแต่ใจจริงๆเลย
พอมันได้พูดอย่างนี้ไปแล้วเรารู้สึกโอเค
เออ
ใช่
กับคำนี้
เขาเรียกเราเป็นอย่างนี้แล้ว
คือจริงๆจริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องมีคำบรรยายให้ดูที่การกระทำดีกว่า ซึ่งการกระทำมันก็สำคัญนะครับผม
หวานไหมคะทุกวันนี้ก็ยังหวานกันอยู่ไหม
นั่นแหละครับ พัดดีไหมครับ พัดดีไหมครับ
ดี
ดีใช่ไหมฮะ
ไม่ให้อะไรบอกอะไรกับคนที่เขาแบบว่าให้กำลังใจกับพวกเรา
เป็นคู่ที่แฟน support มากเลย
ก็
จนวันนี้
ขอบคุณ
Together ละ
ใช่ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆจริงๆ เพราะว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานต่อไปแล้วก็ในการใช้ชีวิตด้วย แล้วก็ขอบคุณที่คอยติดตามพวกเรามาแล้วก็ชื่นชอบในพวกเราครับ ก็ หวังว่าพวกเราจะเป็นกำลังใจเล็ก ๆ ให้กับทุกคนได้บ้างนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ไปค่ะ
เหมือนกันค่ะไม่มีอะไรนอกจากจะขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราเนาะก็ไม่คิดว่าจะมีคนรักแล้วก็คอยเชียร์พวกเรามากขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆค่ะ